แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัท ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ ตัวโครงราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ เซตนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งนะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปส่งที่บ้านนะคะ ตัวนี้ขอบคุณลูกค้าจากบ้านตูม ฆ้องชัยนะคะ บ้านตูมอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมารับนะคะ ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวเครื่องแล้วก็ตัวโครง ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์ โกลเด้นโบแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ โครงตานกนะคะ แล้วก็มีเครื่องจำหน่ายด้วยนะคะ เครื่องคูโบต้านะคะ มือหนึ่งมือสองมีจำหน่ายนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ นี่เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมย่ำนาเลย ตัวโครงนกตัวนี้จะเป็นขนาดล้อก็คือใบห้าวงสามสิบค่ะ เป็นถ้าเป็นรุ่นหนึ่งหกแบบนี้จะเป็นหางยาวนะคะ ใส่กับเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พาร์ทนี่เหมาะกันเลยนะคะ พร้อมลุยนาหลุมได้สบายๆ ถ้ารับเป็นเซตแบบนี้เรามีวินนะคะ วินแถมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีสายพานให้สามเส้นค่ะ มีสลักติดท้ายรถนะคะสองตัวนะคะ ซ้อนยาวแล้วก็สกีกระบองแล้วมีกันฝุ่นนะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้โครงตานกนะคะ หรือเครื่องยนต์ใหม่นะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ